มาถึงทีมเราแล้วนะ
เห็นป่ะบอส
โอ้โหจบ เล่นตัวอะไรดี
มาน้องมาน้อง
โอ้ย ตัวอะไรดีนะ เล่นนี่ก็ได้แก้มือ
บอสแต่อย่าไปซีเรียสเลย
<laughs> อย่างน้อยก็กด3กดเตีย3มันจะได้เยอะ
นะ นี่ตัวประกอบอะโชโย
โอ้โห
เออพี่เล่นตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวรอบหน้าพี่เล่นตัวนี้ดีกว่า
มา
ตัวมัน rebound ไม่ดีอะแต่มัน tip in ได้อะ
โอทิปอินเออเท่สวยเยอะ แล้วก็อันเนี้ยฮาเซกาวะไอ้นักวอลเล่อะ
อืม
อันนั้นบล็อกเรื่องหรอ
ฮาเซพี่พร advance น่าจะเกือบ100แล้วมั้ง
advance คืออะไรพี่ไอเลขตรงไหน advance คืออะไร
สมมติเวล100ใช่ป่ะมันก็จะมีเวล100ไปอีกอะ
อ๋อ เออผมคงไม่รู้เพราะผมน่าจะไม่เคยเวลเต็มขนาดนั้น
นั่นเรียก advance
<laughs> เลยไม่รู้
เซนโดไงเซนโดพี่เห็นท่าเซนโดเรา advance เหมือนกันเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ advance ที่มันใช้บัตรไอเนี่ยนะบัตรฝึกอะนะ
ใช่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 
เอามาแล้ว เอาสกรีนอีกสวยมาก ยอดเลยพี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
อืมมีคนติดสกรีนนะเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้พี่ใช่ไหมเสื้อเขียวมองไม่ชัด
เออพี่เองเนี่ย
เพิ่งมา อ้าวลอกบิดตรงนี้ปุ๊บ โอ้โอ้มันคงไม่ง่ายที่คิด
ดูเนี้ยดูนี่นะ
โอ้
เอ้ยยังไม่ได้
โอ้ไอ้นี่ลอก
โดน
เฮ้ยไม่ลง ไปหาคิ หาทรง
นี่
เอ้า
ไม่ทันว่ะ
เอ้ยอุ้ยมันเฟด
โอ้ยฝั่งซ้ายมีใครบ้างวะนะ แม่งอัดกันเป็นปลากระป๋องเลย
โอ้ เออ
เนี่ยตบหนักตบบอดว่ะ
<laughs> เรามีความสุขใช่ไหมกับการที่เราชนะแบบ โอ้โดน
เออ
โดนทักขา
โดน โดน
โดนวัดหนังใส่ ไม่นะ
โดนดิ
เอาไป เอาไม่ลง
ลงลง เฮ้ย tip in ไม่ได้
ไอช็อตลงมันจะไม่ลงงงเนี่ย
ไม่สามแต้ม
แค่ชูใน3แต้มเว็บไป โอ้มันโดดเป็นโดมิโนเลยอ่ะมันจะ
tip in ไม่ได้อ๋อมัน tip in ตรงนี้นี่ว่ามันเลยระยะ เฮ้ยทำไมมันเป็นภาษาจีนเนี่ย
โอ้ มีแต่ลูกเกือบ
นี่ทิปอินเอ้า <laughs> อินไม่ได้เฮ้ยแต่ว่ามันโดน nerf ทิปอินไปแล้วเนี่ย
อ้าวใช่เหรอพี่อ้าวแต่ไม่มีอะ มันโหดเกินปะ
ไม่มันมีแต่มันทิปอินกากลงอะที่พี่สังเกตนะ
เออ ที่พี่กะ
อติพี่มาแล้ว
ว้าวอันติเป็นยังไงพี่อันติ
ขี่ม้ายิงธนูอ่ะเดี๋ยวเราน่าได้เห็นนะ
หิมะเงินนู
เดี๋ยวเราได้เห็นแน่
เฮ้ย
ไม่ทันว่ะ ไม่เล่นมูโต้อะ ไหนยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวลองทิปอินหน่อย
ฮะเฮ้ย อ่ะไม่ลงไม่ลงไม่ลง
นี่ทิปอิน
อ๋อ โอ้ย
ทิปอิน
แล้วทำไมก่อนหน้านี้พี่ทำ
เซนเตอร์มีหัวร้อนอ่ะ
โอ้
อะไรนะ
ทำไมก่อนหน้านี้พี่ที่บินไม่ได้หรือว่าพี่อยู่ผิดที่เหรอ
พิธี
โอ้ บอทมันไม่โดนหลอกอะ ถ้าเล่นกับคนมันจะโดนหลอกไงอันนี้บอทเล่นกับบอทมันรู้อะงงมันรู้เรื่องมาบอท
โอ้โหกระเด็นหมด
กระเด็น
มาพี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อย นี่
เฮ้ย
นี่
อ๋อ
ปัง ไม่มีเสียงด้วยอะติดลิขสิทธิ์นะ
<laughs> ไม่ท่ามันดูคลาสสิกจัง
เออเป็นท่าติที่โง่มากเลยอะ
<laughs> เข้าไปโฟเตอร์ธรรมดามันคือโฟเตอร์ใช่ไหมอ่า
ท่าชูดนี่แหละกระโดดชูดปกติเนี่ยแหละ
โอ้ปกติเลยไม่มีอะไรผิดเพี้ยนจากปกติเลยปึ๊บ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 ไปหายโป้
ปกติเลยอะ
เล่นกับบอทมีความสุข
อะไรอะ อะไรแต่ถ้าพี่กดปุ่มไหนอะ
โอ้ย
อย่ากดนะเว้ยอย่ากดนะเว้ย อย่ากดนะเว้ยบอทมันกดนะบอทมันกดตามอะ
อ้าวฮะ
หาย
เอ๊ะ เอา <laughs> ไม่รู้ว่าเบิ้ลบอลเด็ก เอาไปไปปุ๊บปุ๊บกลับปุ๊บปุ๊บไป อุ้ยมีตามทันอีก เอา
ขอสวยๆ
เออ
นี่
โดนหักขา
บอทเหงื่อตกอะ
<laughs> แต่พื้นสนามมันลื่น
เออ
เออ
นี่รบกวนรุนแรงแดงขนาดนี้
ナイスアシスト
ไม่กันจะแล้วอ่ะไม่กันจะแล้วอ่ะ
จัด เออ
นะเฮ้ยเดี๋ยวจบตอนนี้พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเคพี่
กินซะเยอะเลยพี่
โอ้โห โอ้โดน
หายหมด โดนใครลอกไม่โดนโดนบอสลอกอะ
เรา เรา ปฏิกิริยามันไอ้นี่ไง เฮ้ยมันจะกด skill มัน
เออ
ไม่กดให้อ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้
หาย
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
จะแพ้น่ะ
เฮ้ยไม่หรอก อ่ะไป เออ
นี่
นาดิปินโอ้โห
มันตบอย่างยากอะทิปอินน่ะ
มันต้องกะว่าเขา
ได้แค่ รบกวนน่ะ
อ่ะ
どうした？
อุ้ย
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ไปน้อง
ไป อุ้ยโดนนิ้วเกือบละเกือบ3แต้มปิดเกม
เออ มามามาพี่อยู่หน้าหลักแล้ว
โอ้โห จริงมันเนี่ย
จริง ฟัง มาพี่ขอเวลาแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ย
เข้าน้ำแป๊บ